แอปพลิเคชันพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และแอปพลิเคชัน อ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน สำนักงานราชบัณฑิตยสภา เป็นสถาบันหลัก ของเครือข่ายทางปัญญาแห่งชาติ และเป็นองค์การพัฒนาความรู้ที่สามารถเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการ หนึ่งในพันธกิจที่สำคัญของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา คือค้นคว้า รวบรวม และเผยแพร่ หนังสืออ้างอิงประเภทต่างๆ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานของประเทศ ทั้งพจนานุกรม สารานุกรม หลักเกณฑ์ หนังสืออ้างอิงที่รู้จักกันดี คือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ให้ทางราชการและสถาบันการศึกษา มีแบบมาตรฐานในการเขียนหนังสือไทยให้เป็นระเบียบเดียวกัน จากการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่องานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา พบว่า ปัจจุบันประชาชนต้องการเข้าถึงข้อมูลทางวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ในรูปแบบโปรแกรมประยุกต์ หรือแอปพลิเคชัน สำนักงานราชบัณฑิตยสภา จึงได้ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ เนคเทค จัดทำโปรแกรมประยุกต์ หรือแอปพลิเคชันพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ด้วยแนวคิด ภาษาไทยใช้ง่ายแค่ปลายนิ้ว ด้วยราชบัณฑิตโมบาย ในรูปแบบที่ใช้งานบนโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบสมาร์ทโฟน เพื่อเผยแพร่ข้อมูล เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและสะดวก สำนักงานราชบัณฑิตยสภาคาดหวังว่าแอปพลิเคชันดังกล่าว จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งอ้างอิงความรู้ด้านภาษาไทยได้ง่าย อันจะนำไปสู่การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องได้อย่างกว้างขวางต่อไป การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งสอง เพื่อใช้งานได้ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android iOS และ Windows Phone โดยค้นหาด้วยคำว่า ราชบัณฑิตยสภา หรือ Royal Society แอปพลิเคชันทั้งสองจะแสดงขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดได้ ส่วนระบบปฏิบัติการ iOS จะแยกให้ดาวน์โหลดระหว่าง iOS เจ็ด และ iOS แปด การใช้งานแอปพลิเคชันพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน การใช้งานแอปพลิเคชันพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มจาก เลือกไอคอน Royal Society จากนั้นเลือกค้นหา และพิมพ์คำที่ต้องการค้นหา ลงในช่องค้นหา โปรแกรมจะแสดงคำที่ค้นหา เมื่อเลือกคำที่ค้นหานั้น โปรแกรมจะแสดงความหมายของคำที่เลือก และคำอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นอกจากการค้นหาเป็นรายคำ โปรแกรมนี้ยังสามารถค้นหาคำตามหมวดอักษร เพื่อให้ผู้ใช้ที่คุ้นเคยกับพจนานุกรมฉบับรูปเล่ม สามารถเลือกค้นหาตามหมวดอักษรได้ โดยโปรแกรมจะลำดับหมวดอักษร กอไก่ ถึงฮอนกฮูกไว้ เมื่อเลือกหมวดอักษรที่ต้องการแล้ว โปรแกรมจะแสดงคำในหมวดอักษรนั้น ผู้ใช้สามารถเลื่อนรายการเพื่อเลือกคำที่ต้องการค้นหา จากนั้นโปรแกรมจะแสดงความหมายของคำที่ผู้ใช้เลือกและคำอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ โปรแกรมยังได้ออกแบบให้บันทึกคำที่ผู้ใช้เคยค้นหา โดยผู้ใช้สามารถดูได้ที่หมวดประวัติการค้นคำ ซึ่งแสดงรายการคำที่เคยค้นหา โดยเรียงลำดับคำที่ค้นหาล่าสุดไว้เป็นลำดับแรก ส่วนข้อมูลอื่นๆ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องระเบียบการใช้ตัวสะกด คำนำ คำชี้แจงหลักการจัดทำ และวิธีใช้พจนานุกรม การใช้งานแอปพลิเคชันอ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน การใช้งานแอปพลิเคชันอ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน เริ่มจากเลือกไอคอน Read and Write จากนั้นผู้ใช้เลือกหมวดที่ต้องการค้นหา คือหมวดอ่านอย่างไร หรือหมวดเขียนอย่างไร หมวดอ่านอย่างไร เมื่อผู้ใช้พิมพ์คำที่ต้องการค้นหาลงในช่องค้นหา และคำดังกล่าวมีข้อมูลอยู่ใน อ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน โปรแกรมจะแสดงคำอ่านของคำที่ค้นหา หมวดเขียนอย่างไร เมื่อผู้ใช้พิมพ์คำที่ต้องการค้นหาลงในช่องค้นหา และคำดังกล่าวมีข้อมูลอยู่ใน อ่านอย่างไรและเขียนอย่างไร ฉบับราชบัณฑิตยสถาน โปรแกรมจะแสดงคำที่สะกดถูกต้อง ในกรณีที่ผู้ใช้พิมพ์คำที่สะกดผิด โปรแกรมจะแสดงคำที่สะกดถูกต้องให้ด้วย โปรแกรมนี้ได้ออกแบบให้บันทึกคำที่ผู้ใช้เคยค้นหา โดยผู้ใช้สามารถดูได้ที่หมวดประวัติการค้นคำ ซึ่งแสดงรายการคำที่เคยค้นหา โดยเรียงลำดับคำที่ค้นหาล่าสุดไว้เป็นลำดับแรก เช่นเดียวกับแอปพลิเคชันพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนข้อมูลอื่นๆ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนที่ควรรู้เพิ่มเติม เช่น การอ่านคำวิสามานยนาม การอ่านตัวเลข การอ่านเครื่องหมายต่างๆ การอ่านพยัญชนะไทย สระ วรรณยุกต์ และการอ่านชื่อจังหวัด เขต อำเภอ แขวง ตำบล เฉพาะบางจังหวัด และอื่นๆ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาคาดหวังว่า แอปพลิเคชันทั้งสองนี้จะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน ในการเข้าถึงข้อมูลทางวิชาการได้อย่างสะดวกและทั่วถึง ทั้งนี้ ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานราชบัณฑิตยสภา